ให้แม่อยู่ศูนย์ใกล้บ้านไม่ต้องคิดว่าอกตัญญูพาไปทิ้งแพทเล่านาทีแม่หัวใจหยุดเต้นพีปั๊มหัวใจพาส่งโรงพยาบาลฟื้นเรซเผยเหตุทำไมถึงรักนาพีลั่นเป็นพ่อแม่อุทานแรงแพทณปภาควงคู่เรซซิ่งลูกชายไปเปิดใจในรายการแม่ซ่าปาตลอนนอกจากเมาส์ความรักของลูกชายวัยหกขวบกับการมีแฟนทำแม่น้ำตาคลอต้องทำใจวันที่ลูกจะมีแฟนแถมเป็นความรักสุดฮาเลิกกันตอนปิดเทอมพอเปิดเทอมแล้วค่อยเป็นแฟนกันใหม่ก่อนจะมาถามถึงความรักของแม่บ้างงานนี้แพทเจอลูกชายเมาแม่ต่างๆนานากับพีหนุ่มรุ่นน้องข้างกายแม่หรือนาพีของเรซซิ่งจนแม่แพทถึงกับร้องลั่นแล้วเรซนาพีที่เลี้ยงหนูแม่บอกเป็นแฟนกันไหมแล้วนาพีก็บอกเป็นแฟนกันแพทร้องลั่นบอกตลกบ้าแพทเรารักนาพีไหมเรซพยักหน้าแพทแม่เลิกคุยกับนาพีได้ไหมเรสไม่ได้เพราะว่าเขาซึ้งเล่นให้แล้วเขาก็เล่นกับหนูพิธีกรถามว่าพี่เลี้ยงหายไปนาพีเลยมาเป็นพี่เลี้ยงแทนเรสลั่นเองเลยว่าเป็นพ่อแพทถึงกับอุทานอุ๊ยอันนี้แรงมากนะพิธีกรถามเรารู้ได้ยังไงว่านาพีคือพ่อเราแล้วเรสเพราะแม่ไปจีบเขาก่อนแพทรีบโวยลั่นขอเอาเรสออกจากรายการเลยฉันเสียทรงหมดตลกเรสที่เลี้ยงเขาหาให้แล้วแม่ก็เอาก็บอกเป็นแฟนกันแล้วตอนแม่มีแฟนอีกคนแพทกรีดลั่นปิดปากเรสงานนี้โกลาหลสุดฮาพิธีกรก็ไม่หยุดถามใหญ่แต่เรสตอบไม่ได้แล้วแม่ล็อกตัวไว้ถามว่าแม่มีแฟนกี่คนตอนนี้เรสตอบชัดตอนนี้มีคนเดียวโดยแพทยังเล่าถึงคุณย่าหรือคุณแม่ของแพทที่ป่วยติดเตียงมานานว่าต้องอยู่ที่ศูนย์ดูแลเฉพาะทางเพราะมีวันหนึ่งแพทถ่ายละครอยู่ที่บ้านโทรมาบอกแม่แย่แล้วหน้าเขียวแล้วแพทบอกให้รีบพาส่งโรงพยาบาลเลยระหว่างทางเขาโทรมาจะถึงโรงพยาบาลแล้วแต่แม่หยุดหายใจแล้วที่เรสเล่านาพีขับรถและพยายามปั๊มหัวใจประมาณห้านาทีก่อนถึงมือหมอพอถึงหมอปั๊มหัวใจขึ้นมาได้ใช้เวลาอยู่ ไอ ซี ยู ประมาณห้าวันก็ย้ายมาห้องปกติเราเลยตัดสินใจให้อยู่ศูนย์ใกล้บ้านมีคนดูแลหน้าห้องรายงานเราทุก สองถึงสาม ชั่วโมงแม่ไม่มีอาการอะไรเลยไม่ต้องมีสายระโยงระยางมีเพียงสายอาหารมีคนกายภาพให้ทุกวันเรสเขาเห็นแพทป้อนข้าวแม่เปลี่ยนแพมเพิร์สมาตลอดสิ่งที่แพทบอกเขาคือถ้าวันหนึ่งที่แม่เป็นแบบนี้ ให้เรสตัดสินใจเลยให้แม่ไปอยู่เหมือนแบบคุณย่าไม่ต้องคิดว่าอกตัญญูหรือเปล่าพาแม่ไปทิ้งที่ศูนย์แพทบอกไม่ใช่เลยพาแม่มาอยู่ที่นี่แม่จะมีความสุขมากกว่าอยู่ที่บ้าน